สวัสดีค่ะ ช่างดิษพาเลาะจ้า วันนี้เลาะหาอยู่หากินเช่นเคยนะคะ วันนี้มาที่หนองน้ำที่เราเคยหาประจำนะคะ หนองน้ำธรรมชาติจ้า นะวันนี้ช่างดิษลงไปวางข่ายคอยแล้วนะคะ วางข่ายแล้วก็หว่านแหนะคะ วางข่ายไว้แล้วก็วางอ่าแล้วก็หว่านแห อันนี้เป็นกระชังปลาเจ้าของที่จ้า
ก็ยัง
<laughs> ก็ไม่ห่วงนะคะ ก็ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามลงนะจ๊ะ ลงหาได้ เราก็หาของเราไป เราก็ไม่ได้มายุ่งกับกระชังปลาเขานะคะ
เขาดักอะไรอยู่ขึ้น
จ้ะ ช่างดิดกำลังจัดแจงนะคะ เสร็จแล้ววาง โอ้ปลากระโดด ตัวเบลอเลย <coughs> ฮะ ทำยังไงปลากระโดดได้ฮะ ปลากระโดดข้ามหน้าข้ามตาเลยเนาะ ไม่ตะคุบละ เตรียมวางข่ายรอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมลงมือ เตรียมลงมือหวานได้เลยจ้า
ไปเขื่อน
คู่หูมาแล้วจ้า วันนี้มีคู่หู คู่หูห่างหายไปหลายอาทิตย์
ฮะ
ไปเขื่อนนู่น
ตกปลา
ตกว่าโอ้มันเกิดชะโดมัน
ได้ปะล่ะ
ชะโดไม่ค่อยเอาเกิดชะโดอย่างเขื่อนเดี๋ยว
นี่
ดูข่ายก่อนนะคะ นั่นนั่นนั่นตรวจสอบ
เขื่อน
ย้อนแสง
อืม ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ถ่ายหกเซนเอ้ยแปดเซน
จบแล้วไปเขื่อนปุ๊บกลับมาปุ๊บโอ้โห เป็นหวัด <laughs> กันสามทีเลย เขาบอกว่าเป็นโควิด
อ้าว หายยังเนี่ยมึงหายยังยังมาเนี่ย
ไปเดียว
อ่ะเข้าเลยช่างเติ้ลเข้าเลย เดี๋ยวช่างดิดดูข่ายก่อน รอบ จะได้นั่น เตรียมตัวแล้วนะคะเตรียมตัวแล้ว วันนี้หาอยู่หากินเช่นเคยวันนี้มีมี <coughs> คู่หูมา
เริ่มแต้มเลย
ได้ต้นปลากันไปคนละ ฝั่งกัน มานานได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ตรวจสอบ อ่ะ โอ้โหมีแต่หลุมปลา ตกแต่หลุมปลาเต็มเลยฝั่งกันนี้นะ อ้าว ตัวที่สองนะคะเต็มสองเต็มสอง
โอ้โห
แห้งก็
ติดพานใหญ่ด้วยเรามาตั้งไกลเรามาอยู่ตรงโค้งข้างล่าง
แห้งไหล
อีกตัวหนึ่ง
หน้าฝายนะ ข้างบนฝายนะ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นได้อีกตัวหนึ่งแล้วจ้าโอ้ปลา
โอ้โหขาย ขาดลูกเบลอเลย
ปลาอะไร ปลานิล
ปลาขายขาดลูกเบลอเลยปลา
อ่ะปลา ไข่ขาด อืม จะหางบออกใหม่แล้ว คุ้มอยู่นะได้ ลงได้สี่ทีห้าทีแหละ หันมาดูหน่อยปะวะหันหลัง
ลูก ดึงดึงให้มันลงผักหน่อยนี่นะ อืมอืมกินใหญ่เลย
ใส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  ใส ดิ้นใหญ่ดิ้นใหญ่ ได้อีกแล้วหาอยู่หากินเรา
โอ้โหตัวใหญ่ตัวเล็ก กินแรงแท้ อู้
นั่น
ตัวใหญ่นี่
ดินแดงแท้ดินแดงแท้ตัวเล็กตัวใหญ่นอกมองไม่เห็นตัวเลย
ไม่เห็นตัวเลย
ไหนเอา
โอ้
ดินดีแท้
อะไร แปดเซนแปดเซน ไหนนะถุง
โอ้ เดินตรวจขายรอบวงก่อนนะคะ แล้วถึงจะเข้าวงใน
โอ้ ขัน มันไม่มีที่ลงเขาใส่เอ้ยเขาเสี่ยงเบ็ดกันใส่มอง
ฝั่งนู้นเฟี้ยงเบ็ด แล้วต้องมาลงฝั่งนี้
เขาใส่มอง มันกว้างที่มันกว้าง ต่างกันหากิน เอาตัว
น้ำสะอาด บึงนี้น้ำสะอาด นะได้หลายตัวอยู่เด้อรอบวงรอบวง ดูไข่วงนอก โอ้โอ้โอ้ดินใหญ่ดินใหญ่ดินใหญ่
ใจเย็นใจเย็น
ยิงลงก็เลย
<laughs> ช่างเติ้ลเรียกแล้วรีบเข้ารีบเข้าช่างเติ้ลบอกว่า รีบเข้าไปวานข้างในเร็ว <laughs> ช่างดิดคอย เก็บรอบวงก่อนนะคะ รอบวงที่ขาย ที่วางขายไว้
ต้องดูเรากั้น
ดูรอบวงก่อน แนวกั้นโอ้ยผักกระเฉดเพิ่นก็งามอยู่เด้อเนาะ เพิ่นอนุญาตให้เก็บได้บ่
ก็ทำไว้เพื่อไม่ ให้เสียภาษีมาก
อืม
เรื่อง
หลายตัว
เขามาเขาบอกให้ให้ช่างดิดไปวาน ตรงปากท่อตรงไหน
เมื่อวานที่ยิงไปน่ะไปไหนไปนู่น
ใส่ตะข่ายปาก
อ๋อใส่อ๋อ นั่นน่ะเหรอ เขาเกี่ยวข้าวหรือยัง ช่างเติ้ลเราจะได้ไปลงหนูกัน เกี่ยวหมดแล้วเดี๋ยวได้ได้ได้เวลาไปลงหนูไล่หนูกันแล้วนะคะ เตรียม
เหมือนอันจมไป
จมหรือลูด จมหรือลูด อืม
โอ้ย
พันแบบไหนนะพ่อ
ได้หนึ่งตัว
มันหย่อนวะเล่นโดนข่ายไหมน่ะ
เออไม่โดน
โดนคนละอืม
อยู่กลาง
เจอยัง แหกี่เซนวุ้ยแห แหเล็กจะได้ปลาเล็ก ไปนอนค้างคืนกันเลยเหรอ
ฮะ
ไปนอนค้างคืนเหรอ
ไปตอนเช้า มันอยู่ประมาณยี่สิบโล
ปลา
ฮะ
ได้ปลาเหรอ
มีแต่ชะโดผมเลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ชะโด
กำลังคุยกันเรื่องไปหาปลามานะคะ ว่าไปไหนมา ช่างดิดตามช่างเติ้ลไปไหนมาสองสามอาทิตย์ ช่างเติ้ลบอกไปหาตกชะโดมา อาทิตย์นี้ได้บนมาเจอกัน หาปลานิล แล้วได้ชะโดเอาไปให้ใครกินนะช่างเติ้ล
ไม่เอาหรอกมันไม่อร่อย
มันนั่นแหละมันไม่อร่อย <laughs> คือไปหา <laughs> สู้ปลานิลไม่ได้ ช่างดิดหวานได้แล้วหนึ่งตัว ตั้งนานเพิ่งจะได้ตัวเดียวนะคะนี่หวาน ปลาหวาน ไม่วิ่งเข้า มีแต่ปลาไข่
เดี๋ยวคนชื่อเก้าสองเท่านั้นเลย
อืม
เขาไปหกเก้าหนึ่ง
มันไม่มีแอ่งเลย
ฝั่งกระนุนมากางร่มตกปลากันแล้วนะคะน่ะที่มีหลังคาขาวๆจะมีร่มแดงๆเล็กๆกางร่มตกปลากันแล้วหน่วยตกปลา ฝั่งนี้หน่วยวาน แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะคะทางโน้นถนัดตกทางนี้ถนัดบาน หวานแล้วก็ใส่ไข่งมกัน
โอ้สร้างหนาว
เตรียม <coughs> แหพันเอวแล้วนะคะ บอกว่าจะย้าย ย้ายบนและย้ายที่
ที่ซื้อมาเท่าไหร่ สี่ร้อย
เดี๋ยวรอ รอช่างย้ายที่แป๊บหนึ่งนะคะ เตรียมแหพันเอวกันหมดแล้วเพื่อจะย้ายที่ ย้ายไข่ไปวาง
ซึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
ซึ่งได้
ฝั่งกันโน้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 นฝั่งกันนี้นะคะนะ เหลือที่กว้างขวาง วันนี้ทั้งวันละจ้า หาอยู่หากิน เตรียมเก็บขายย้ายที่กันแล้วนะคะ ย้ายไปอีกฟากหนึ่ง เก็บขาย้ายที่ งมตอนนี้กำลังงมนะคะ งมเพื่อหาปลา <laughs>
ดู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 
น่ะช่างบอกตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไหน ใหญ่ขนาดไหนเนาะ หวานงมหวานงม
อยู่ เอาถุงไว้ไหม
ตัวใหญ่ขนาดนี้ไหนดูสิ
อืม
เห็นแต่ฟันขาวโพลนแท้ แดดออกแล้ว อากาศเย็นเริ่มหนาวดูหน้าตาโอ้ยจะตกปลาใหญ่ขนาดไหนเนาะดูหน้าดูตา อืมจับปลาตัวใหญ่
โอ้
ใหญ่ขนาดไหนเนาะอ่าลุ้นกันลุ้นกัน ใหญ่ปานไหนใหญ่ปานไหน ปลายิงเห็นยิงเห็นแต่ยิงฟันขาวๆ ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ว่ะ นี่ใหญ่ขนาดไหนเนาะวะ ใหญ่ขนาดไหนถึงจับไม่ได้จักที
โหตัวใหญ่เลยนี่
อืม
โอ้ยมันเลือดเลย
โอ้ปะโอ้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 โห
มันสวยด้วย
ตัวยังใหญ่ โอ้โห
เป็นมาถุง
มาดิ
ต้นต้นต้นมาถือของให้มา
ก่อน ถุงถุง
ช่วยจับถุงหน่อย
ไหนถุงอยู่ไหน
อ่ะถุง
นี่นี่นี่
นั่นไหนช่างช่างเติ้ลช่วยเดี๋ยวต้องช่วยกันสองคนบัดนี้ โชคดีช่างเติ้ลช่างเติ้ลมาช่างช่างเติ้ล
ถือได้ไหม
โอ้ อ้าว
ไม่รู้ ขุนเอาออกจากตัวก่อนก็ได้
ต้องช่วยกันสองคนนะคะต้องช่วยกันสองคนโอ้ตัวอย่างใหญ่ โอ้โห
โอ้ยโลกว่าโอ้โหตัวนี้
อืมพอแต่คนตกปลาบอกเคยตกได้ตัวละโลกว่าสองโลนะเติ้ล ก็บอกก็ตกได้ตั้งสองตั้งหลายตัว
โอ้ตัวเบลอเลย กินแล้วเอาแกน้ำแข็งไว้
อืม ขอบใจจ้า เปิ
โอ้โห
ดมาเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
โอ้โหตัวเบลอเลย
ดิตัวยังใหญ่ ไหนล่ะ
ไปเกียงเกียงงั้นเดี๋ยว
นั่นได้แล้ว หนึ่งตัวมา
ดูหางดูหาง
อืม ฮะ อืม ไปกันนี้ ไป
มือเดียว
เอามาช่วยจับ
มีพกเอวอีก เก็บหมดครับตัวเล็กตัวน้อย
อืมช่างบอกเก็บหมดแล้วตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยก็คือปลา เป็นอาหารเราได้ ช่างเต้นฝั่งกันโน้น ปลากันโน้นอ่ะ ก็นี่ไงอันที่ขาวๆฟอง ได้แล้วไหนไหน ล้อมรอบล้อมสามเพิ่งจะได้นะคะปลาติดคาย ปลาติดคายได้ล้อมรอบเดียวที่ติด ล้อมสองล้อมสามล้อม โอ้ วันนี้ปลาไม่ค่อยมีหรืออากาศเย็นก็ไม่รู้ ได้ได้ได้ เจ็บ โอ้ หนาวแล้วเด้อหนาวแล้วเด้อ เที่ยงแล้ว อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปช่างต้นเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเที่ยงละ ขึ้นไปหากินแถวนั้นแหละ ไม่ต้องเอาลงมาดอก หนาวแล้วเด้อหนาวแล้วเด้อขึ้นก่อนละเด้อ ช่างงมไปก่อนเที่ยงและขึ้นไปทานข้าว ดื่มน้ำก่อนเด้อ หนาวแล้วด้วย คืออะไรอะไรเฮ้ยให้เฮ้ยให้พอจะขึ้นก็เฮ้ยให้เฮ้ยให้
เล็กเอาไหม
เอ้าเล็กขนาดป้า เล็กขนาดนั้นก็ปลาคือกันเลยสู เอาหมดแหละ ที่เป็นอาหารของเรา ขึ้นก่อนเด้อไปหากินข้าวกินปลา กินข้าวกินน้ำ อ่ะ เก็บเริบ พกก่อนพกก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนเด้อไปหากินข้าวกินน้ำ มามามาขึ้นก่อนแล้ว หนาวหนาวหนาวขึ้นก่อนเด้อขึ้นก่อน ตากแดด ขึ้นตากแดดก่อนเด้อ แช่มาครึ่งวันแล้วมา อ่ะช่างโชว์หน่อยเร็ว
หอม
โอ้
เอาโดมน้ำก็มีเนี่ยโดม
ครับ
เอาน้ำไปกินนะ
อืม
ตัวใหญ่ๆนะคะตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกลับช่องกันแล้วเด้อ ขึ้นแล้วจ้า เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วกลับแล้ว